สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเพจคณิตศาสตร์ by chayaz นะคะ วันนี้ก็ตามที่บอกไว้ใน Open Chat เลยนะคะว่าเราจะมาเฉลยโจทย์การให้เหตุผลนะคะ เป็น part 2แล้วนะ แล้วก็ หลังจากวันนี้นะคะพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนหัวข้อแล้วนะคะ ส่วนจะเป็นเรื่องไหนเนี่ยเดี๋ยวติดตามพรุ่งนี้กันเลยนะคะ ที่เพจคณิตศาสตร์ by chayaz แล้วก็ช่องทาง YouTube คณิตศาสตร์ by chayaz ด้วยนะคะ อ่ะ วันนี้เรามาดูหัวข้อกันก่อนเนาะ ว่าโจทย์ข้อนี้นะคะเขาบอกว่าจงพิจารณาเหตุต่อไปนี้ โดยที่ให้เหตุมา4ข้อย่อยๆนะคะ ก็คือมี1 2 3 4 ข้อ1นะคะเขาบอกว่าทุกคนที่ชอบกินผลไม้เนี่ยจะชอบกินผัก keyword คือคำว่าทุกคน ข้อ2บอกว่าทุกคนที่ชอบรสหวานจะชอบกินผลไม้ ก็มีคำว่าทุกคน ข้อ3นะคะขาวไม่ชอบกินผัก ข้อ4ดำชอบกินผลไม้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่แน่ๆมี3วงถูกไหมก็คือกินผลไม้ กินผักแล้วก็รสหวานเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ข้อ1กันก่อนเลยนะคะ ข้อ1บอกว่าคนที่ชอบกินผลไม้จะชอบกินผักงั้นอันนี้ให้เป็นกินผลไม้ ทุกคนเลยนะที่กินผลไม้จะชอบกินผัก แสดงว่าอันนี้ข้างนอกนะคะก็คือ กินผัก ข้อ2บอกว่าทุกคนที่ชอบรสหวานจะชอบกินผลไม้ แสดงว่ารสหวานนะคะ จะต้องเป็นวงกลมเล็กๆตรงนี้ แล้วข้างในตรงนี้นะคะ คือชื่อรสหวานก็คือทุกคนที่กินรสหวานเนี่ยกินผลไม้ ก็โดนผลไม้เนี่ยครอบคลุมอีกทีหนึ่งคราวนี้ใช้2ข้อไปแล้วนะคะ ติ๊กถูกเอาไว้ข้างหน้านะคะ กันพลาดกันลืมด้วย คราวนี้ข้อ3บอกว่าขาวไม่ชอบกินผัก คราวนี้เราลองมาดูกันนะคะว่าขาวเนี่ยสามารถอยู่ตรงไหนได้บ้าง ถ้ากินผักเนี่ยสามารถอยู่ในวงกลมตรงเนี้ยตรงไหนก็ได้ แต่เนื่องจากว่าโจทย์บอกว่าไงขาวไม่ชอบกินผัก ถ้าอย่างนั้นเราจะให้ข้างนอกตรงเนี้ยเป็นขาวแทนนะคะ ใช้เสร็จติ๊กถูกเก็บเอาไว้ ข้อ4นะคะบอกว่าดำชอบกินผลไม้ ประเด็นคือแล้วดำอยู่ตรงไหนได้บ้าง กินผลไม้เนี่ยมันจะมี2ส่วนนะคะ คืออาจจะเป็นตรงนี้ข้างในตรงนี้ก็ได้ หรือจะเป็นข้างนอกตรงนี้ก็ได้นะคะ เราจะให้ดำเนี่ยแทน สีฟ้านะคะ ซึ่งดำเนี่ยสามารถอยู่ได้2ที่นะคะ เพราะว่าข้างในตรงนี้ก็กินผลไม้ได้เหมือนกัน หรือข้างนอกตรงนี้ก็กินผลไม้ได้เหมือนกันนะคะ คราวนี้เขาถามว่าผลสรุปในข้อใดต่อไปนี้ทำให้การอ้างเหตุสมเหตุสมผลมากที่สุด กอไก่บอกว่าขาวไม่ชอบรสหวาน จริงไหม จริง เพราะรสหวานอยู่ข้างในนะคะ แต่ขาวไม่ได้อยู่ในวงกลมนี้ เก็บไว้ก่อนคราวนี้จะพาเช็คทุกช้อยนะคะ เผื่อว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ทำจากข้อกอไก่เนาะ เผื่อบางคนไล่จากข้างล่างนะคะ ขอไข่บอกว่าขาวชอบกินผลไม้ จริงไหม ถ้าชอบกินผลไม้นะคะ จะต้องอยู่ข้างใน ซึ่งอันเนี้ยไม่จริง ดำ ชอบรสหวานถามว่า โอเค ถ้าดำเนี่ยอยู่บริเวณตรงนี้ ถ้าดำอยู่ข้างในตรงนี้นะคะ แปลว่าชอบรสหวาน แต่อย่างที่บอกว่าดำเนี่ยเห็นปะ เรากากบาทไว้2ที่ตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าอยู่ข้างในแปลว่าชอบ แต่อยู่ข้างนอกแปลว่าไม่ชอบ ถ้ามันสามารถเป็นได้2ส่วนเนี่ย แปลว่ามันสรุปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่า มันชอบหรือไม่ชอบเนี่ย ก็คือไม่ได้ สรุปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด งองูบอกว่าดำไม่ชอบรสหวาน ก็สรุปไม่ได้อีก เพราะอะไร เพราะว่าดำเนี่ยอยู่ได้2ที่ถูกไหม และจอจานนะคะ บอกว่าดำไม่ชอบกินผัก อันนี้ไม่จริงเลย เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่บริเวณตรงนี้ ก็โดนครอบด้วยกินผักอีกทีนึง หรืออยู่บริเวณตรงนี้ ก็โดนครอบด้วยกินผักอีกทีนึง เพราะฉะนั้นข้อจอจานก็ผิด คำตอบก็มีข้อเดียวนะคะ ก็คือข้อกอไก่ จริงๆเราได้คำตอบตั้งแต่แรกแล้วแหละ แต่ว่าอยากจะพาเช็คทุกช้อยนะคะ เผื่อว่าบางคนอยากจะรู้ว่าแล้วทำไมข้ออื่นถึงผิดนะคะ อันนี้เราก็จะพาเช็คทุกช้อยเลยนะคะ ข้อ 12 นะคะ บอกว่ากำหนดเหตุเป็นดังนี้ ก็เหมือนเดิมเลยเนาะ มีเหตุทั้งหมด 3 ข้อนะคะ ข้อ 1 2 3 ข้อ 1 บอกว่า คนที่ออกกำลังกายทุกคนจะมีสุขภาพดี keyword คือคำว่าทุกคน ข้อ 2 บอกว่า คนที่กินอาหารหวานจัดทุกคนจะมีสุขภาพดี ก็มีคำว่าทุกคนอีกละ ข้อ 3 บอกว่ามานะมีสุขภาพดี แต่สมศรีมีสุขภาพไม่ดี ข้อใดต่อไปนี้เป็นผลที่ทำให้ผลสรุปสมเหตุสมผล เรามาดูอันที่1กันก่อน อันที่1เขาบอกว่าออกกำลังกายเนี่ยจะสุขภาพดีทุกคนเลย เพราะฉะนั้นเราจะให้วงเล็บนี้นะคะ คือชื่อว่าออกกำลังกาย เดี๋ยวนะ ขอลบตรงนี้ก่อน อันนี้นะคะ คือออกกำลังกาย ส่วนเขาบอกว่าทุกคนที่ออกกำลังกายเนี่ยจะมีสุขภาพดี แสดงว่าวงเล็บข้างนอกก็คือ สุขภาพดีนะคะ คราวนี้ใช้ข้อ1ไปแล้วถูกไหม อย่าลืมติ๊กไว้ด้วยว่าเราใช้แล้วนะ ต่อมามาดูข้อ2นะคะ ข้อ2บอกว่าคนที่กินอาหารหวานจัดจะมีสุขภาพไม่ดี แสดงว่านี้ก็ต้องวาดเซตเพิ่มเนาะ หวานจัดทุกคนเลย สุขภาพไม่ดี แสดงว่าอันนี้ก็คือหวานจัด อันนี้ก็คือสุขภาพ ไม่ดี คราวนี้ ใช้ข้อ2ไปแล้วใช่ไหม ก็ติ๊กถูกเก็บเอาไว้นะคะ ข้อ3บอกว่ามานะมีสุขภาพดี แต่สมศรีมีสุขภาพไม่ดี คำว่ามานะมีสุขภาพดี เราให้มานะเป็นสีเหลืองก่อนละกัน สุขภาพดีอยู่ตรงไหนได้บ้าง 1 อยู่ได้ตรงนี้ เพราะ ตรงนี้ก็โดนครอบด้วยสุขภาพดีเหมือนกัน หรือตำแหน่งที่2ก็คืออยู่ตรงนี้ก็สามารถอยู่ได้เหมือนกัน แสดงว่ามานะอยู่ได้2ที่ถูกไหม แต่ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติว่ามานะอยู่ข้างในนี้หมายความว่าออกกำลังกายด้วยแล้วก็สุขภาพดีด้วย แต่ถ้าอยู่บริเวณข้างนอกตรงนี้หมายความว่าสุขภาพดีอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ คราวนี้ อีกคนนึงที่โจทย์พูดถึงก็คือสมศรี โจทย์บอกว่าสมศรีเนี่ยมีสุขภาพที่ไม่ดี ซึ่งก็อยู่ได้2ที่อีกคือทั้งข้างในและข้างนอก ข้างในหมายความว่า กินหวานจัดแล้วก็สุขภาพไม่ดี ส่วนข้างนอกตัวนี้ก็คือสุขภาพไม่ดีอย่างเดียว โดยที่ไม่ได้กินหวาน เขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นผลที่ทำให้สมเหตุสมผล ย้ำนะ สมเหตุสมผลนะคะกอไก่จะบอกว่า มานะไม่กินอาหารหวานจัด มานะเป็นสีอะไร สีเหลืองหรือสีส้ม สีเหลืองถูกไหม มานะเป็นสีเหลืองนะคะ เขาไม่กินหวานจัดอยู่แล้ว เพราะหวานจัดนี่อยู่บริเวณข้างนอกตรงนี้ ซึ่งคนละวงกัน กอไก่ก็ถูก แต่เพื่อความชัวร์เช็คให้หมดนะคะ ขอใครบอกว่ามานะออกกำลังกายสม่ำเสมอ อย่างที่บอกว่าถ้าตรงเนี้ยแปลว่าออก แต่ถ้าตรงเนี้ยแปลว่าไม่ออก ซึ่งถ้ามันอันนึงออกอันนึงไม่ออกนะคะ อันนี้ไม่สามารถสรุปได้กาผิดไปเลย คอควายบอกว่าสมศรีกินอาหารหวานจัด ถ้าอยู่ข้างในโอเค สมศรีอาจจะกินก็ได้ แต่อยู่ตรงนี้ ไม่กินก็ได้ เพราะฉะนั้นสรุปไม่ได้ก็กากบาททิ้งไปเลยงองูบอกว่าสมศรีไม่กินหวานจัดก็อย่างที่บอกเมื่อกี้อันนึงกิน อันนึงไม่กิน เพราะฉะนั้นเราสรุปไม่ได้เนาะกากบาททิ้ง จอจานบอกว่าสมศรีออกกำลังกายสม่ำเสมอ อันนี้คือทิ้งเลย เพราะออกกำลังกายนี่มาอยู่วงกลมข้างบนนะคะ สมศรีข้างล่างเนี่ยไม่มีเลย เพราะฉะนั้นมีข้อเดียวที่ถูกนะคะ ก็คือข้อกอไก่นั่นเอง ก็เหมือนเดิมได้คำตอบตั้งแต่แรกแล้วนะคะ แต่ว่าพยายามเช็คให้ครบทุกข้อเนาะกันพลาดนะคะ ข้อ 13 นะคะโจทย์บอกว่ากำหนดเหตุเป็นดังนี้ ก็จะมี 3 ข้อนะคะ เหมือนเดิมเลย 1 2 3 อาจจะเช็คเยอะหน่อยนะ เขาบอกว่าสมาชิกทุกคนในชมรม ทุกคนในชมรมดนตรีไทยเนี่ยจะเล่นซออู้ได้ ข้อ 2 ผู้ที่เล่นซอด้วงได้ทุกคนก็จะเล่นซออู้ได้ด้วย ข้อ 3 บอกว่านายกเล่นซออู้ได้ นายขอเล่นซอด้วงได้ ถามว่าข้อไหนเนี่ยสรุปออกมาแล้วสมเหตุสมผลเรามาดูที่ข้อแรก เขาบอกว่า ทุกคนในดนตรีไทยเนี่ยเล่นซออู้ได้ เพราะฉะนั้นเราจะให้ตรงเนี้ยก็คือชมรมดนตรีไทย เขียนชื่อกำกับไว้นะคะ กันลืม ทุกคนในชมรมดนตรีไทยเนี่ยจะเล่น ซออู้ได้ อันนี้เก็บเอาไว้ก่อนนะ ข้อ 2 นะคะ บอกว่าคนที่เล่นซอด้วงได้ทุกคนจะเล่นซออู้ได้ ซึ่งบางคนถามว่าวาดแบบนี้ได้ไหม อย่าลืมนะ ซออู้ในที่นี้อาจจะ ไม่ใช่ซออู้สิซอด้วงเนี่ยเขาบอกว่าเล่นซออู้ได้ทุกคนใช่ป่ะคนเล่นซอด้วงได้บางคนบอกว่าวาดซอด้วงแค่นี้ ถามว่าได้ไหมก็ยังไม่เต็ม 100% เพราะเราจะต้องวาดให้มันเกี่ยวกันด้วยเพราะเขาไม่ได้ห้ามถูกไหมว่าคนที่เล่นซอด้วงได้จะเล่นดนตรีไทยไม่ได้เพราะฉะนั้นทำไว้แบบปานกลางปานกลางเนาะถ้าโจทย์ไม่ได้บอกก็เกี่ยวกันเอาไว้ก่อนอันนี้ก็จะเป็น ซอด้วงนะคะ คราวนี้ข้อ3บอกว่านายก มีคนอีกละอันนี้ให้เป็นสีฟ้าแล้วกันนายก เล่นซออู้ได้ซออู้อยู่ตรงไหนได้บ้างก็อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ตรงนี้ ถูกปะอยู่ได้หมดเลย เพราะว่าซออู้คือวงกลมวงใหญ่นะคะ คราวนี้อีกคนนึงก็คือ นายขอ เป็นสีชมพูแล้วกัน นายขอเนี่ยเล่นซอด้วงได้ ซอด้วงก็จะมี2ที่เนาะ ก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะคะ เขาถามว่าข้อไหนสมเหตุสมผลอ่ะ เรามาดูนายกก่อน กอไก่บอกว่า นายกเล่นซอด้วงได้ เมื่อกี้เราให้นายกเป็นสีฟ้าถูกไหม เล่นซอด้วงได้ ตรงนี้แปลว่าเล่นได้ไหม เล่นไม่ได้ แต่อยู่ตรงนี้เล่นได้ไหม เล่นได้ แค่นี้ก็ขัดแย้งกันแล้ว แสดงว่ากากบาททิ้งไปเลยนะคะ ข้อ2บอกว่านายกเป็นสมาชิกชมรมดนตรีไทย อยู่ตรงนี้เป็นไหม ไม่เป็น อยู่ตรงนี้เป็นไหม เป็น ขัดแย้งกันอีกแล้ว อันนึงเป็น อันนึงไม่เป็น ตัดทิ้ง ค่ะ คราวนี้ข้อ3ช้อยที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นนายขอหมดเลย เราก็ไปดูสีชมพูนะคะ ข้อควายบอกว่านายขอไม่เป็นสมาชิกชมรมดนตรีไทย งองูบอกว่าเป็น แสดงว่าต้องมีอันใดอันหนึ่งเนี่ยถูกหรือไม่ก็คือผิดทั้งคู่เลยถูกปะ อ่ะมาดูนายขอ ถ้าขออยู่ตรงนี้เป็นไหมขอคือสีชมพู ก็เป็นสมาชิกชมรมดนตรีไทยนะคะ เพราะว่าอยู่ในวงกลมอันนี้ แต่พอมาเป็นขอข้างล่างตรงนี้ปรากฏว่าไม่ได้เป็นสมาชิก อันนึงเป็น อันนึงไม่เป็น ตัดทิ้งไปเลยทั้งคู่ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือช้อยข้อจอจาน อันนี้ไฮไลท์เก็บไว้ให้ ทำไมจอจานถึงถูก เพราะเขาบอกว่านายขอเนี่ยเล่นซอด้วงและซออู้ได้ นายขอคือสีชมพู ต่อให้อยู่ตรงนี้ ก็อยู่ในวงกลมซอด้วง และอยู่ในวงกลมซออู้ ต่อให้อยู่ตรงนี้ ก็อยู่ในวงกลมซอด้วงและซออู้อยู่ดี เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยตอบข้อจอจานได้เลยนะคะ ข้อ 14 นะคะ โจทย์บอกว่าให้ A เนี่ยเป็นเซตของจำนวนเต็ม ให้ A เป็นเซตของจำนวนเต็ม B เป็นเซตของจำนวนจริงที่มากกว่า 3 และ C เป็นเซตของ fx เท่ากับ 1 โดยที่ f เป็นฟังก์ชัน แล้วโจทย์ก็ให้มาว่า 4 กับ 5 เนี่ยเป็นสมาชิกของเซตดังแผนภาพ พิจารณาข้อความต่อไปนี้ โจทย์ข้อนี้จะยาวนิดนึงนะ คำถามจริงๆมันอยู่บริเวณนี้นะคะ ฝั่งขวาเขาถามว่ามีข้อความที่ถูกต้องทั้งหมดเลยกี่ข้อความ อ่ะนี่พิจารณาข้อความต่อไปนี้ก็จะมีกขคงเนาะ กไก่บอกว่าคำตอบทุกตัวของ fx เท่ากับ 1 เป็นจำนวนเต็ม อ่ะมาดูที่คำว่าทุกตัว ทุกตัวหมายความว่าไง ทุกตัวของ fx เนี่ย เป็นจำนวน เต็ม fx เท่ากับ 1 อยู่ในเซต C ถูกไหมคะ ซึ่งเซต C คือเซตเล็กๆ ตรงนี้ เขาบอกว่าเซต C ทั้งหมดเลยเนี่ยก็คือทุกตัวเป็นจำนวนเต็ม หมายความว่าจำนวนเต็มคือ เซต A ถูกไหม หมายความว่า C จะต้องอยู่ใน A ทั้งหมด ซึ่งจริงปะ จริง ขอใครบอกว่าคำตอบทุกตัวของ fx มีค่ามากกว่า 3 อันนี้ก็ใช้คำว่าทุกตัว fx เท่ากับ 1 ก็คือเซต C เหมือนเดิม มีค่ามากกว่า3ถามว่าจริงไหม มากกว่า3ต้องเป็นเซต B ซึ่งมันก็อยู่ในเซต B อีกก็แสดงว่าจริง ข้อควายบอกว่า4เป็นคำตอบของ fx เท่ากับ1 4อยู่ในไหน4อยู่ในวงกลม C ไหมล่ะก็อยู่ถูกปะอันนี้ก็ถูกและงองูบอกว่า5ไม่เป็นคำตอบไม่เป็นคำตอบแปลว่าต้องอยู่ข้างนอกวงกลม C แล้วถูกไหมก็ถูกอีกนะคะเพราะฉะนั้นกขคงถูกหมดเลยเขาถามว่ามีกี่ข้อความทั้งหมด เอาใหม่นี่ข้อความที่ถูกต้องทั้งหมดกี่ข้อความนะคะเพราะฉะนั้นถูกหมดเลย4อันก็ตอบช้อยข้อ จอจานได้เลยนะคะอันนี้ก็ตอบจอจาน ข้อ15นะคะพิจารณาเหตุต่อไปนี้แล้วก็จะมีเหตุมาให้4ข้อเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะคะ1 2 3 4เดี๋ยวเรามาวาดกันทีละข้อเนาะกันพลาดนะคะข้อ1บอกว่านักเรียนที่เป่าขลุ่ยได้บางคนสีซอได้ซึ่งโจทย์ที่เราทำมาประมาณ4ข้อเมื่อกี้ของวันนี้ ก็คือส่วนใหญ่มันจะใช้คำว่าทุกคนนะคะแต่ว่าโจทย์ข้อนี้เขาใช้คำว่าบางคนนะคะหมายความว่า อาจจะมีวงกลมที่มันเกี่ยวกันนิดนึงแต่ว่าไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะคะเขาบอกว่า เดี๋ยววาดเลยเนาะ บางคน ที่เป่าขลุ่ยได้ก็จะสีซอได้เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะให้เป็นเป่าขลุ่ย และอันนี้เป็น สีซอข้อ2บอกว่านักเรียนที่เป่าขลุ่ยได้ทุกคนตีกลองได้ คือต้องครอบตรงนี้ด้วยนะอันนี้ก็จะเป็นตีกลองได้ ลืมเช็คอันนี้ใช้แล้วข้อ3นะคะบอกว่านักเรียนที่ตีกลองได้ทุกคนดีดพิณได้ก็โดนครอบเข้าไปอีก เดี๋ยวอันนี้ กันพลาดนะคะเดี๋ยวอันนี้ขยับก่อน <laughs> อันนี้ก็คือ ดีดพิณได้ และข้อ4นะคะบอกว่า จ้อยเป็นนักเรียนที่เป่าขลุ่ยได้เพราะฉะนั้นเราจะให้จ้อยเนี่ยเป็นสีเหลืองแล้วกันเป่าขลุ่ยได้อยู่ตรงไหนได้บ้างเอามาดูนะ ตรงนี้เป่าได้ไหมโอ้ยใหญ่ไปอันนี้เป่าได้ไหมเป่าได้อันนี้เป่าได้ไหมเป่าได้นะคะอยู่ได้แค่2ที่ โจทย์ถามว่าผลสรุปในข้อใดสมเหตุสมผล มาดูกอไก่ จ้อยดีดพิณได้ดีดพิณก็คืออยู่ในวงกลมใหญ่เลยซึ่งจริงไหมจริงเพราะทั้งสองส่วนนี้นะคะก็อยู่ในวงกลมของดีดพิณได้ แต่เก็บไว้ก่อนเผื่อฟลุกเผื่อไม่ใช่นะคะ ขอใครบอกว่าจ้อยสีซอได้ถ้าตรงนี้สีได้ตรงนี้สีไม่ได้แสดงว่าขัดแย้งกันเองสรุปไม่ได้ จ้อยดีดพิณไม่ได้ ก็เมื่อกี้บอกอยู่ว่าดีดได้ใช่ไหมข้อนี้ก็ผิด จ้อยสีซอไม่ได้ถ้าตรงนี้ใช่แต่ถ้าตรงนี้ไม่ใช่ก็ผิด จ้อยตีกลองไม่ได้ ผิดเลยเพราะอยู่ในวงกลมตีกลองได้นะคะเพราะฉะนั้นก็มีข้อเดียวก็คือช้อยข้อกอไก่นะคะเช็คเพื่อความชัวร์นะ เสร็จแล้วนะคะข้อนี้แค่วาดรูปให้ถูกแต่ส่วนใหญ่จะผิดก็ตรงที่เป็นรูปอ่ะต้องดูดีๆนะคะว่าคำเนี่ยเขาใช้คำว่าทุกตัวบางตัวหรือคำว่าอะไรนะคะวิเคราะห์ดีๆข้อ16นะคะโจทย์บอกว่าพิจารณาการอ้างเหตุผลโดยกำหนดเหตุและผลดังนี้ให้เหตุมา3ข้อนะคะคือ1 2 3เขาบอกว่านักร้องทุกคนเป็นนักแสดง keyword คือคำว่าทุกคนข้อ2บอกว่าไม่มีนักร้องคนไหนเป็นผู้กำกับก็คือต้องแยกวงกันเลยไม่มีมาแบบเกี่ยวข้องกันเลยแล้วข้อ3บอกว่าดาเป็นนักแสดงผลก็เลยสรุปว่าดาเป็นนักแสดงดาเป็นนักร้องผลก็เลยสรุปว่าดาเป็นนักแสดงเขาถามว่าแผนภาพในข้อไหนสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่กำหนดและแสดงว่าผลสรุปข้างต้นสมเหตุสมผล เรามาวาดเองก่อนก็ได้เนาะเพื่อความชัวร์นะคะ เราจะให้อันนี้เป็นนักร้องเป็นเซตของนักร้องนะคะ ทุกคนเนี่ยก็เป็นนักแสดง ไม่มีนักร้องคนไหนเป็นผู้กำกับ งั้นอันนี้ก็เป็นผู้กำกับ แล้วเขาบอกว่าไงดาเป็นนักร้องก็คือตรงนี้ใช่ไหมแล้วดาก็เป็นนักแสดงด้วย เรามาดูแผนภาพถ้าอย่างข้อ1เนี่ยผิดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเซตตรงเนี้ยวงกลมตรงเนี้ยมันจะต้องมีเกี่ยวเข้ามาข้างนอกผิดผิดคราวนี้เหลือ3 choice ลองดูซิเขาบอกว่าดาเนี่ยเป็นนักร้องแล้วผลก็คือเป็นนักแสดงหมายความว่ามันจะต้องอยู่ในวงกลมเล็กๆแบบนี้ใช่ปะซึ่งข้อ3ไม่ใช่ข้อ4ไม่ใช่ก็มี choice ข้อเดียวนะคะสุดท้ายก็คือ choice ข้อ5ก็คือพยายาม วาดเองก่อนแล้วค่อยเอาภาพเราไปเปรียบเทียบเพราะว่าบางคนเนี่ยสมมติไม่ยอมวาดเลยแล้วพอไปดูใน choice ก็จะงงว่าเฮ้ยสรุปมันคืออันไหนกันแน่นะคะเพราะฉะนั้นลองวาดเองก่อนแล้วภาพที่เราวาดได้เนี่ยไปเช็คถ้าตรงกับข้อไหนแล้วค่อยตอบนะคะ ข้อ17บอกว่าพิจารณาการอ้างเหตุผลโดยกำหนดเหตุและผลดังนี้อันนี้ให้เหตุมา2ข้อนะคะเขาบอกว่าข้อ1ภาพวาดในโรงเรียนทุกภาพมีคำว่าทุกภาพวาดโดยครูศิลปะงั้นเรามา เขียนเหมือนเดิม อันแรกบอกว่าไงภาพวาดใช่ไหมอันนี้ก็คือภาพวาดในโรงเรียนอันนี้ย่อเป็นคำว่าภาพวาดนะคะทุกภาพเลยวาดโดยครูศิลปะ อันนี้ก็คือย่อเป็นครูศิลปะ ใช้เสร็จแล้วอย่าลืมติ๊กถูกข้อ2บอกว่าภาพวาดที่วาดโดยครูศิลปะบางภาพมีคำว่าบางภาพแสดงว่าเกี่ยวกันนิดนึงแต่เกี่ยวไม่หมด เป็นภาพสีน้ำมัน ใช้เสร็จแล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกนะคะคราวนี้ผลบอกว่าไงผลบอกว่า มีภาพวาดในโรงเรียน บางภาพเป็นสีน้ำมัน ก็คือบริเวณนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเขาถามว่าอันไหนถูกต้อง ข้อ1นี่ผิดทันที ข้อ5ก็ผิดทันที เพราะข้อ5เนี่ยมันแยกวงกันซึ่งไม่ใช่ คราวนี้เหลือข้อ2 3 4 ทุกคนลองดูสิคะว่าอันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นข้อไหน อย่างภาพวาดในโรงเรียนเขาให้เป็นเซต S ใช่ป่ะ อันนี้เราก็จะให้เป็น S ครูศิลปะ อันนี้จะเป็น T แล้วก็อันนี้จะเป็น P P จะมาเกี่ยวนิดนึง ข้อ4ไม่ใช่ละ เพราะ S ต้องอยู่ใน T มีข้อเดียวคำตอบก็คือช้อยข้อ3 ไล่เป็นสเต็ปไปเรื่อยๆนะคะ ข้อสุดท้ายของหัวข้อนี้แล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยนหัวข้อแล้ว เขาบอกว่าพิจารณาการอ้างเหตุผลต่อไปนี้ คือโจทย์ข้อนี้ยาวมาก มี3อันให้เลือกนะคะ แล้วถามว่าผลสรุปข้อใดสมเหตุสมผล ก็คือเราจะต้องคิดทั้งหมดนี้ก่อนถึงจะหาคำตอบได้นะคะ ซึ่งแต่ละข้อเนี่ยก็จะมีเหตุ2อัน มีผล1อัน แต่ไม่เป็นไร ไล่ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เสร็จนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าขนมที่ขายในโรงเรียนบางชนิด ก็แปลว่าเกี่ยวกันนิดหน่อยไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสม งั้นเรามาวาดก่อน ตรงนี้ดีกว่า อันนี้คือขายใน อันนี้คือขนมเนาะที่ขายในโรงเรียน ไม่มีน้ำตาล เป็นส่วนผสม แล้วข้อ2บอกว่า มีขนม A ขายในโรงอาหาร ขนม A สามารถอยู่ตรงไหนได้บ้าง ลองดูสิ ขนม A สามารถอยู่ตรงนี้ได้ อยู่ตรงนี้ได้ ผลบอกว่าขนม A ไม่มีส่วน ไม่มีน้ำตาลเป็นส่วนผสม ถ้าอยู่ตรงเนี้ยใช่ แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นมันขัดแย้งกันเอง อันนี้ก็ ติ๊กไปก่อน ไม่สมนะคะ ข้อ1 ไม่สม ต่อมาข้อ2บอกว่านักฟุตบอลทุกคนที่เป็นนักเรียนใส่กางเกงสีเหลืองเราก็มาว่าเซต ทุกคนเลยนะ อันนี้นักฟุตบอลทุกคนที่เป็นนักเรียน ใส่กางเกงสีเหลือง แล้วเขาบอกว่าเก่งเป็นนักเรียนที่ใส่สีเหลืองหมายความว่าจะเป็นตรงนี้ก็ได้ หรือจะเป็นตรงนี้ก็ได้ เขาเลยสรุปว่าเก่งเป็นนักฟุตบอลจริงไหม ไม่จริง เหตุผลเพราะว่าถ้าอยู่ตรงเนี้ยเก่งจะไม่ใช่นักฟุตบอลนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่สม ไฮไลท์เก็บไปก่อนนะ อันนี้ก็ไม่สม อันนี้ก็ไม่สม ข้อ3บอกว่าครูคณิตศาสตร์ทุกคนในโรงเรียน B แต่งงานแล้ว ก็มาวาด อันนี้ขยายนิดนึงเนาะ อุ๊ย อันนี้คือครูโรงเรียน B นะคะ อันนี้คือครูคณิตละกัน ครูคณิต ทุกคน ไม่ใช่สิ มันต้องเป็นอันนี้เนาะ เบลอๆนิดนึงนะคะ อันนี้คือครูคณิต ทุกคนก็คือโดนครอบด้วยเซตของแต่งงานแล้ว แล้วข้อ2บอกว่าครูทุกคนในโรงเรียน B ที่แต่งงานแล้ว อายุมากกว่า30โดนครอบไปอีก อายุมากกว่า30ผลก็เลยบอกว่าครูคณิตศาสตร์ทุกคนในโรงเรียน B อายุมากกว่า30ก็แสดงว่าอันเนี้ยสมที่สุดแล้วแหละ ซึ่งสมอยู่ข้อเดียว เพราะฉะนั้นเขาถามว่าผลสรุปข้อใดสมเหตุสมผล มีอยู่อันเดียวนะคะ ก็คือข้อ3เท่านั้น ก็คือตอบช้อยข้อที่3ได้เลย จบแล้วนะคะอุ๊ย คือทำเป็นวงกลมแต่ว่ามันเป็นเหลี่ยม อ่ะ หมดแล้วนะคะ หัวข้อนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นเรื่องไหน เดี๋ยวติดตามทางเพจคณิตศาสตร์ by chayaz แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะคะ